คือตอนนี้ผมจะเริ่มกลับมาทำ YouTube แบบจิงโจ้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูในเกมกันเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องราวให้ผมฟัง
เออพอผมกลับมาเล่นใหม่นี่เสียงเสียงเข้าเกมก็มันก็กวน กวนส้นส้นเท้า <laughs> ก็คือแบบผมเสียมารยาทผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่เกมนี้ผมก็จะล่าตีแรกตีที่โดดต้นเกมเลยนะคือเกมนี้ผมมีเป้าหมายคือการหาปืนใหม่แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหายากไหมนะ คือผมเห็นมันยิงแล้วมันยิงสนุกนะเว้ยแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ามันเรียกอะไรอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามันคือแบบลงมาตอนนี้ผมต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน คือปัญหาปืนใหม่อ่ะอุ้ยผมเห็นซองซองหนึ่งนัดอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ด้วยเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะไม่รู้อ่ะ วิ่งไปเอาวิ่งไปเอาซองก่อนวิ่งไปเอาซองก่อน ชัวร์ก่อนชัวร์ก่อน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่แดงเลยไม่แดงเลย โอ้ย โอ้ยแดงหนึ่งเม็ดเอากระสุนหมด เอายิงไม่ออกโอเคได้อยู่ หน่วยด้านล่างยิงชวนอีกโอ้ยเคลียร์ตัวนี้ก่อนเลย โอ้โหซ้ำซะก่อนอ่ะว่าจะล้าซะหน่อย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องร้อนนะคือแบบเราเล่นแบบใจเย็นไปก็ได้ คือผมกลับมานะครั้งนี้คือว่าผมจะทำแบบจริงจังจริงโจ้เลยนะคือแบบเมื่อก่อนผมก็แบบโกโก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมกากคือตอนนี้ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเว้ย เดี๋ยวผมขึ้นภาพดูรุ่นอะไรใช่มันเป็นรุ่น Honor สี่ร้อย Pro ครับเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อย Pro ดิมันเป็น Honor สี่ร้อยธรรมดาเนี่ยแต่ของผม หมื่นสามพัน นะผมไปซื้อมา แต่ว่าผมสำหรับผมนะมันมันลื่นมากเลยกล้องก็ชัดอะไรก็ดีอ่ะ ผมแนะนำโอ้นี่นั่งเก็บของไปดู
นั่งดูยาวๆนะพวก
แล้วมันรู้สึกว่าตอนที่ผมกลับมาเล่นใหม่เนี่ยมันก็มีอัปเดตหลายอย่างนะ เนี่ยขนาดโทก้อนเนี่ยผมไปหยิบมาเมื่อกี้มันเป็นสีแดงผมก็งงเป็นมันคืออะไรแต่พอไปเล่นดูคือมันเพิ่มอัตราการยิงหรือ damage อะไรพวกนี้นะ คือแนะนำว่าถ้าแบบ โทก้อนธรรมดากับโทก้อนนี้อันนี้ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วไง แต่ว่า คือที่จริงผมก็อาจจะไม่กลับมานะตอนแรกผมว่าผมไปไปตั้งใจเรียนหรืออะไรนี้กว่าแต่ผมไม่ชอบไง ผมเลือกสายนี้ดีกว่า เพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะมันก็ยากนะผมว่าหลายคนมันหลายคนน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทาง YouTube หรือสตรีมเมอร์อะไรอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ย ผมเข้าใจไงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเหมือนทุกคนหรอกแต่ว่าตอนนี้ผมได้ โทรศัพท์มาแล้วผมจะเริ่มจากโทรศัพท์มืออัดเกมเงี้ยแต่ครั้งต่อไปว่าผมก็จะมีการออกพาไปเที่ยวอย่างเงี้ยผมก็จะฝึกซื้อกล้องอีกอันหนึ่งนะ ไปตอนนี้คือผมเตรียมเตรียมตัวไปล่าคนแล้ว เออแล้วผมสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยไอเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยอะไรวะไอ ไอโดนโดนโดนไอวอลคือไอวอลแข็งขึ้นวะไม่เนี่ยทุกคนแต่ว่าผมก็สงสัยนี้นะว่ามันคืออะไรเนี่ยไอโรโบเนี่ย อ๋อเออผมที่ผมไปเห็นคลิปอ๋อนี่ไงเราสามารถเปิดช่องได้เพื่อซื้ออะไรผมเลือกไอ้เพื่อฟื้นฟูวิ่งไวนิดนึงครับ ไป let's go หาคนหาคน ผมว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นคนมันโดดตรงนี้ด้วยไง นี่ไง ยิงกันนัวแป้งเลย ได้เวลาได้เวลาล่าแล้ว คือเราต้องพยายามใจเย็นนะคือว่าเราเล่นคนเดียวเรามาหนึ่งสี่อะไรเงี้ย
โอ้โห ยิงไม่โดนเลย โอ้โอ้พอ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 
กลับมาคือแบบผมเล่นไม่ออกก็ต้องขอโทษนะเว้ยทุกคน ผมพยายามเล่นเต็มที่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่แดงเลยอ่ะ โอ้เล่นยากทุกคน ผมต้องเอาสักตัวนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอาตัวนี้ก่อนได้ หนึ่งแดงหนึ่งละ เสื้อเหลืองซ้ายมือโอเค หัวคาบุกิด้วย คาบุโตะ เดี๋ยวมาร์คไรเดอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ ตอนแรกคิดว่าตายแล้ว ผมรีบซ้ำก่อนดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันมันมีอีกอ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนั่นไงตัวโดดใหม่ตัวนึง เดี๋ยวผมต้องซ้ำก่อน พยายามเล่น พยายามค่อยค่อยๆเล่นอ่ะ เราไม่ต้องรีบหรอก เกมนี้ผมเป้าหมายไว้สักยี่สิบคิวนะ ไม่รู้มันจะถึงไหมด้วย ผมก็พยายามเล่นอยู่ โอ้ย แดง แดง โอ้เนี่ยแดงแล้ว เนี่ยมันมีตัวนั่นวิ่งซ้ายมือโกดังกังโด ปึ๊กปึ๊กแดง โอเค โอ้ย คือเกมนี้ก็ชิวๆอ่ะ ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ว่าผมไม่ยังไม่เจอปืนใหม่เลย มันปืนใหม่มันเรียกว่าปืนอะไรวะ ไอ้ปืนสองมัดอะไอ้ไรเฟิลคล้ายๆ เอ ซี แปดสิบอะ มันอัปเกรดได้ด้วยอะ อยากลองเล่นดูสักครั้งอะ คือคลิปนี้ผมกะมาถ่ายคือมาเล่นปืนนี่ไง คือทุกคนสามารถแชร์คอนคอนเทนต์หรือว่าอะไรอยากให้ผมทำอะไรแชร์มาได้เลยนะ คือผมพยายามตั้งใจว่าเออจะลองทำให้ได้ตามที่ทุกคนบอกอะ แต่มันก็ยากนะสำหรับผมผมว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว วันนึงผมขออัพก่อน ผมเอาแบบเกาะแล้วกันเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ โอเคไป เนี่ยปืนใหม่ ไม่รู้ชื่อปืนอะไรนะ โอ้เดี๋ยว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 มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย <laughs> ผมงง เอ้ยโอ้โห ผมจะพยายามเล่นปืนนี้มากที่สุดนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ไม่ไหวแล้ว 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 โอ้ยโอ้โห ไม่ตายว่ะ วันหนึ่ง ตั้งหลักตั้งหลัก ทำอะไรลูกพี่ <laughs> ทำอะไรลูกพี่ <laughs> ไม่พี่แบบเออ มันก็ลึกๆล้นๆเนี่ยเห็นไหมโทก้อนสีสีส้ม โทก้อนแดงอะไรเงี้ย มันดีนะเว้ย ลองไปหาเล่นกันดูได้ แต่ว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันจะ drop ง่ายนะ มันมันต้องหาแบบไอ้ตาม เออชั้นวางของอ่ะผมเรียกชั้นวางของก็ได้แล้วกัน อ่ามันต้องหาตามนั้น มันจะเป็นปืนแดงแบบอัพพิเศษอะไรเงี้ย เพิ่มกระสุนเพิ่มอะไร เพิ่ม damage อะไรเงี้ย ไป เราต้องวิ่งหาคิวต่อละ ได้มาเก้าคิวแล้วเนี่ย เกมนี้มันก็ไม่รู้จะถึงไหมเนี่ย โอ้ผมพยายามทำให้ถึงแล้วกัน คือผม เออเป็นหนึ่ง แจ้งเตือนนักหนาเลย <laughs> ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะเนี่ยระบบโทรศัพท์มันดีอย่างเงี้ยคือมันปัดซ้ายมันเปิดโหมดเกมได้ด้วยง่ายๆเลย เฮ้ย <laughs> ใครมาวางไข่วะไข่คืออะไรไข่แล้ว เฮ้ยทุกคนเห็นขวามือผมไหมไม่รู้เห็นไหมนะแต่ผมเห็นวะเนี่ยแต่แต่ว่าปืนมันเล่นยากนะผมว่า บางทีมันก็เล่นยากบางทีก็เล่นง่ายแบบมันเรากดค้างไม่ได้ไง คือปุ๊บเรามันจะเสียจังหวะง่ายถ้าแบบเล่นไม่เป็นจริงๆอะ แต่สำหรับผมผมว่ามันแรงนะเว้ยมันยิงมันยิงเปี้ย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 งอะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะ มันเอาไปใช้ได้นะเว้ยผมแนะนำแนะนำแนะนำเลยปืนเนี้ย แต่ทำไมเป็นไข่อะผมไม่เข้าใจว่าเป็นไข่อะแล้วมันกดฟันไม่ได้ด้วย ไปผมขึ้นพีคเลยดีกว่า มา เออเรามาขึ้นพีคกันเลยดีกว่าเราไปหาคิวหาคิวหาคิว เอ้ยแต่ว่าเวลาผมมาเล่นใหม่เนี่ยเวลาเราขึ้นสลิงอยู่ไหมแผนที่มันจะซูมออกเว้ย ถ้าดูดีอะ แผนที่มันซูมออกจริงนะเว้ยแล้วว่าคือมันเล่นเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน แดงแดง แดงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทุกคนเห็นผมไหม คือมันมันมันผมควรติดหัวนะเว้ยแต่ว่า เราวิ่งอ้อมมาก่อนก็ได้เราไม่ต้องมารีบชาร์จมันหรอก มันเสียจังหวะไงว่าถ้าแบบเรารีบเรารีบเล่นเราพยายามพยายามอย่ารีบเล่นอ่ะ คือเราก็หนึ่งสี่ไง คือผมแบบผมตอนนี้ผมไม่ได้แรงสูงนะเว้ยคือผมกลับมาเล่นอ่ะ แรงเพชรเองแต่ว่าผมพยายามไม่ประมาทเลยกัน เพราะกดก่อนหน้านี้ผมกดหนึ่งสี่ผมไปโดดกลางดวงพีอ่ะแม่งสามสี่ตียิงคอผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่โผล่อ่ะหรือมันเห็นผมวะ แต่ผมว่ามันไม่เห็นผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลองค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไต่กำแพงไปหน่อย มันมันไม่เห็นผมหรือว่า ผมไม่เห็นมันวะ แต่ผมก็เห็นมันนะอ๋อนี่ไงวิ่งมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เราดักมันดักเรามันมันไม่เห็น แดง แดง แดงโอ้ไม่แดงอ่ะ เล่นยากว่ะ เราค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆไป คือทุกคนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรคือบอกมาได้นะเว้ยผมพยายามจะทำ ไล่ทำทุกคอนเทนต์น่ะ แต่มันก่อนหน้านี้มันมีคอนเทนต์ของเก่าอยู่ใช่ไหมผมจะกลับมาทำให้ เออเดี๋ยวผมจะทำแบบคิดว่าเออผมกลับมาทำให้แล้วนะเออตามคำขออะไรเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนมันมันมีพีคด้านหลังด้วยผมต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เฮ้ยหรือเคลียร์ตัวนี้ก่อนวะ มันยิงผมไหมวะ ก็ไม่ได้ยิงผมว่ะ ผมก็อยากเคลียร์ตัวนี้แต่ว่า เพื่อความชัวร์นะ เคลียร์หลังน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ว่า ไปเคลียร์หลังก่อนดีกว่า มันอยู่ไหนวะ ค่อยๆเป็นค่อยไป โอ้ย ผมกลัวแบบวิ่งไปแล้วเจอมันเนี่ยเอ้ยมันมีตัววิ่งเข้าไปวะ จากสมการผมวิ่งวิ่งซ้ายมือออกไปช่วยเพื่อนแน่นอนเลยสิแน่เป็นไงถูกต้องเลย เอ้ย เฮ้ยไม่แดงแดงดิแดงดิโอ้ซ้ำเอาคิวก่อน ไป ไม่เอาแปะสองเม็ดโอ้ยเดี๋ยวมีตัวมีตัวมีตัวจับเผือก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไตอีไตอีโอ้โห พวกก้อนแรงจริงนะวะ แป้ง แตะ <laughs> แตกละ เออ มันจะมีตัวเข้ามา ชาร์จเพิ่มเหรอ มันน่าจะไม่มีแล้วมั้ง มีแล้วมั้งโอ้ย ลิ้นผมพันว่ะ เอ้ยกระสุนซองผมใกล้หมดว่ะ คนเหลือสิบเจ็ดคนละ แบบมันก็ไม่ได้ยากนะผมว่าแบบพอเล่นหนึ่งสิบ แบบแรงเราไม่ได้สูงมากเนี่ย มันฝึกไปฝึกกันได้แต่ว่ามันเราก็อย่าประมาทแล้วกันเวลาเล่นอ่ะ ผมแนะนำว่าเออเพราะว่าสังคมสมัยเนี้ยเกมมันก็พัฒนาอะไร ฝีมือคนมันก็ต้องพัฒนาขึ้นใช่ไหมล่ะ มันก็แบบมันมีคนเก่งๆขึ้นอยู่แล้วมันไม่มีใครอ่อนลงอะไรอย่างนี้หรอก เอ้าพวกผมเพิ่งเห็นเนาะมันมีปืนนี้ขายในตู้ด้วย เออ ไม่เป็นไรหรอก เรามาขนาดนี้ละ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองทำตามที่เขาบอกนะว่าเอาเป็นปืนอะไรทั้งเกมอ่ะ ผมผมจำได้ว่าผมเคยทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยแล้วมันมีคนชอบเยอะนะเว้ย สำหรับผมว่าคือมุมมองเรา มันแล้วแต่คนนะ คือเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะผมอยากเปิดกล้องแบบเปิดกล้องแล้วพูดกับคนดูมากเลย ผมชอบนะเวลาเวลาเปิดกล้องอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์ตัวหน้านี่ มันจะวิ่งออกไปไหม แล้วมันวิ่งออกมาจริงด้วยนะมันเชื่อผมเฉย ล่วงดิ มันไม่พันมันไม่พันยา มันไม่พันลำไง ผมเคลียร์ตัวล่างก่อนดีกว่า นี่เคลียร์ตัวล่างเคลียร์ตัวล่าง เดี๋ยวไปนึงเอ้ยเก็บเสียงเก็บเสียงสวย ลงเคลียร์ตัวล่างก่อน โอ้ยเดี๋ยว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 มาแต่ไหนเนี่ยมาแต่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ไม่แดงเลยเหรอ ยิงยากมากทุกคน โอ้โอ้โอ้ลวงลวงลวง อ๋อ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  แล้วคือ <laughs> แล้วคืออะไร มันไปยิงโดนตัวดาวอ่ะ แล้วผมจะรอร้านโอ้ไม่เป็นไรไม่เหลือหกคนแล้วผมจะทันไหมวะ มันด้านล่างสองสามตัวเลยผมเห็น ผมขึ้นสลิงไปก่อนแล้วกัน ไปดักมันไปดักมัน แต่ว่า มันน่าอยู่นี้หมดแล้วมันยิงกันหมดเดี๋ยวผมไม่ได้ยี่สิบคิวอ่ะเนี่ยเลยสี่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ทันไหมวะ คือว่าถ้าไม่ได้ยี่สิบคิวนะคงเป้าหมายไม่ ไม่ผ่านนะเว้ย ยิ่งผมอยากได้สักสามสิบคิวแต่ว่าผมว่ายากว่ะ โอ้ไหนวะ มันต้องมีสักตัวสิ มีสักตัวนั่นไง หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามสี่เม็ดสามสี่เม็ดเลยโอ้ยล่วงล่วงล่วงไอ้ลูกโดดมาจากไหนโอ้ยเอ้ย ยิงกันไหนวะ อ๋อ บนดอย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 เหรอบนดอยบนดอยเหรอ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  เฮ้ยแต่ปืนนี้มันดีนะเว้ยมัน มันยิงสองเม็ดต่อเนื่องอะ ผมแนะนำดีจริง เฮ้ยเออมันมีคนไปชุบมาอ่อนโดนใหม่โดนใหม่ แต่มันไปชุบที่ตู้โรงสีก็ มันชุบตู้โรงสีไหมวะ ผมลองดักตรงนี้ดูเผื่อเพื่อนมันมา เฮ้ยมาจริงด้วย ขอแดงๆได้ไหมเดี๋ยวนะขอแดงๆนะ เอา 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 <laughs> ทำอะไรไว้รุ่น โอ้รุ่นนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้ไปไปไป มันมีอีกไหมถ้าไม่มีผมได้ลงเคลียร์ล่างเลย มันเหลือสามตัวสุดท้ายผมกลัวด้านล่างหนึ่งตัวด้านบนหนึ่งตัวไง ผมเคลียร์ล่างก่อนก็ได้นะ มันน่าโดดตัวเดียวไหมหรือมันก็ไปหาเพื่อนมัน เออลองดูดิ ผมตายตัวท้ายยังไม่ได้นะเว้ย ยี่สิบคิวผมไม่ถึงนะเว้ย เฮ้ยเนี่ยรถมาแล้วรถมาแล้ว หนึ่งหัว อีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งสองหัวโอเคไปจบแล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับขอบคุณครับถ้าคลิปคนคนอยากให้คอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปแล้วครับ